ทริปที่กระชากพลังทั้งแม่ โอ้ ลูกแฝด โอ้ และอากงอาม่า เอิ่ม ที่มาช่วยดูหลานๆ ปล่อยพลังกันสุดๆ ไปเลย Honda ทำการบ้านมา ได้รู้ว่าโตเกียวและพื้นที่ใกล้เคียง มีแหล่งปล่อยพลังเด็กๆ มากมาย และที่แน่นอนค่ะ ทริปนี้ Honda มาวิ่งมาราธอนด้วย แต่งานนี้คือ TokyoLegacyHalfMarathon คือวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ เป็น เจ็ด วันที่สนุกแล้วก็ปล่อยพลังสุดๆ ไปเลย กระเตงแฝดตะลุยฟัด เล่น วิ่ง ณโตเกียว อ้อ แน่นอนเราก็มาในทีมเสื้อทีมค่ะ ทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลย ที่แห่งแรกที่เราไปเที่ยวนะคะ ก็คือ Toy Museum มันคือที่รวมของเล่นเด็กเลยค่ะ จัดขึ้นในโรงเรียนประถมญี่ปุ่น โรงเรียนนี้ถูกดัดแปลงมาเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ ของเล่นน่ารักมาก ส่วนมากทำมาจากไม้แล้วก็เหมาะกับวัยน้องแฝดมากๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปกินซูชิสายพานค่ะ ซึ่งซูชิสายพานที่เนี่ยมันแปลกใหม่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เพราะว่าคือเรากดปุ๊บนะแทนที่มันจะหมุนไปเรื่อยๆใช่ปะมันจะกดแล้วก็อันที่เราสั่งอ่ะรึบเลื่อนมาที่หน้าเราเลย เออพูดอย่างนี้อาจจะงงเดี๋ยวไปดูภาพ
นี่ไงซูชิสายพาน คือเด็กๆอ่ะแค่กด iPad นะ แล้วอาหารก็จะวิ่งมาตรงหน้าแบบนี้เลย เฮ้ย มันไม่มีอีกแล้วที่ปล่อยค้างไว้หมุนไปเรื่อยๆ จนจืดชืด อันนี้สดใหม่ทุกครั้งเพราะ made to order เลยนะคะ นี่ไงของผมก็มาอีกแล้ว เฮ้ย แล้วเขาอ่ะมาเปิดที่เมืองไทยด้วยนะ แบบนี้เลยแหละ แต่ไม่ได้กดที่ iPad กดที่มือถือแทน เพิ่งเปิดได้ไม่นานเหมือนกันค่ะ
สวยอ่ะ ชอบ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ดีเลย นี่มีเรือด้วย รถเข็นน้องที่อาม่านั่ง มันอดทนจริงๆ
แล้วก็ไฮไลท์ของเราค่ะ ดินแดนแห่งความสุข ดิสนีย์แม่ชอบมาก แม่คือหนึ่งในสาวก และที่นี่ก็คือดิสนีย์ซีค่ะ เป็นดิสนีย์ซีที่เดียวในโลกเลยนะ และที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสองสวนสนุกด้วยกันค่ะ คือมีทั้งดิสนีย์แลนด์แล้วก็ดิสนีย์ซีมันอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ที่นี่นะสะดวกมากเลยอาหารนะสั่งจากมือถือได้ เฮ้ยแต่วันนั้นน่ะมือถือแม่ดันใช้ไม่ได้ มันตัดตังไปแล้วอะแต่อาหารไม่ได้อะโอ๊ย งงเลย
จ่ายตังค์แล้วมันไม่ได้ นี่เขาก็เลยมาช่วยกันดู สั่ง mobile order ไปแล้ว ก็เลยไปเช็คแบบเหมือนแอปมันมีปัญหาจ่ายตังค์ไปแล้ว มันบอกว่าไม่ได้ออเดอร์ คือที่ญี่ปุ่นนะเราสามารถสั่งอาหารผ่านแอปได้เลย เราก็แค่มา pick up นี่ก็สั่งไปแล้ว แต่ว่ามันดันไม่ขึ้นที่แอปจ่ายตังค์แล้วด้วย แต่เขาน่ารักมากเลยเขาก็เลยมาช่วยกัน ส่วนเด็กๆตอนนี้เหรอ หลับแล้วค่ะ เขาบอกให้ไปแบบให้ไปเรียนร้องเรียนที่ information center จ่ายใหม่อีกสองร้อยกว่าบาท เป็นห้าร้อยกว่าบาท เลิศ
และดิสนีย์ซีนะคะเพิ่งเปิดดินแดนใหม่ไม่นานเองค่ะ ชื่อว่า Disney Spring คนเยอะมาก และความเป็นญี่ปุ่นนะนะ คือทุกอย่างต้องจองล่วงหน้า แค่จะเข้าเขตบริเวณนี้ยังต้องจอง แล้วพอเข้าไปแล้วนะ อยู่ดีๆจะไปต่อคิว ขึ้นเครื่องเล่นก็ไม่ได้นะคะ ยังต้องจองสิทธิ์เพื่อต่อคิวอีกอะโหที่สุดของความเป็นระเบียบ การไปเที่ยวนะมันก็คือการร่วมมือจริงๆอะของอากงอาม่าแล้วก็หม่าม้าช่วยกันอากงอาม่าน่ารักมาก พร้อมช่วยเหลือพร้อมดูแลหลาน
เหมือน small world เลยค่ะ อากงชอบ
最高の冒険になる。
บ๊ายบาย
そうだろ、チャンドゥ。
ตามฝูงมวลชน ไม่รู้ทาง ตามเขาไป เขาไปทางไหนเราก็ตามเขา ปิดแล้วค่ะ ดิสนีย์แลนด์ปิดแล้ว สวัสดีค่ะ ลง ลงลิฟต์วันนี้เราจะไปอควาเรียมกันนะทุกคน พร้อมไหม วันนี้เราจะไปอควาเรียม
พร้อมไหมครับ
นี่ ไปค่ะอควาเรียม วันนี้เรามาในธีมสีรุ้ง เสื้อสีรุ้งกันหมดเลย
และวันนี้เราก็ไป Maxwell Aqua Park ซึ่งใกล้ๆกันนะคะมีสนามเด็กเล่น เราเลยปล่อยให้เด็กๆไปปล่อยพลังกันก่อน แล้วก็ไปทานข้าวกันที่ Royal Host มันอยู่ใกล้ๆ Aqua Park เลย เป็นร้านอาหารเด็กนะที่หม่าม้าชอบมาก มันมีหลายสาขา มันมีอาหารแบบเมนูเด็กเลย แล้วก็มาพร้อมของเล่น แจกให้เด็กๆเล่นเลย เอากลับบ้านได้ด้วย อาหารก็อร่อยถูกปากอากงอาม่ามากๆ
ดีมากเลย ว้าว มาเที่ยวในอควาเรียมแต่ลูกหลับ สนิท ดังนั้นเราก็มานั่งรอ รอเขาตื่นแล้วเดี๋ยวค่อยเดินดูทีเดียว นั่งกดมือถือไป
ส่วนใน Maxwell Aqua Park นะก็น่ารัก เดินเล่นได้เพลินๆเลยอ่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาคือโชว์โลมา มันมีแบบโชว์กลางวันแล้วก็โชว์กลางคืน แม่ชอบโชว์กลางคืนมากกว่าเพราะว่ามันมีแสงสีเสียงด้วยมันมีไฟไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสัตว์ที่นี่คือเก่งมาก รู้คิวอ่ะ กระโดดตามจังหวะเหมือนเต้นระบำตามเสียงเพลงเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนคือดี
ไหนไหน อันนี้ปลาอะไรคะ นี่ปลาอะไรนะคะ นีโม่เหรอ นีโม่เหรอ โอ้จริงด้วย อันนี้คือปลานีโม่ ในอควาเรียมมีม้าหมุนด้วย เรามาเล่นม้าหมุนกันนะ พร้อมไหม
ไม่ได้บ้านหมุนอ่ะแต่มันไม่มีม้าหมุน
ครับ อะไรนะคะ
อันนี้ไม่ได้บ้านหมุนไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ม้าจริงด้วยค่ะ ไม่ใช่ม้าหมุน เป็น dolphin หมุนค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว พร้อมไหม
อ่า
พร้อมนะ
อ่า
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
อ่า
แต่เดี๋ยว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 ทริปญี่ปุ่นของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมมามามาเพื่อมาวิ่งจ้ะ มาวิ่ง half marathon ของ TokyoLegacyHalfMarathon ดังนั้นความสนุกยังมีอีกเพียบ ติดตามชมกันต่อใน อี พี สอง นะคะ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย